สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Sea of Thieves นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปล่ากล่องสมบัติกัน จะรอช้าอยู่ใหญ่เราไปลุยกันเลย เฮ้ย อะไรนะ ตรงนั้นมาอะไรกันนะ เฮ้ยนั่นมันเรือโจรสลัดนี่หว่ากับเรือผีนี่ ว้าวต้องไปแจมสักหน่อยแล้วแหละ อาจจะเอาเรือเล็กไป จะวางระเบิดมัน เฮ้ยระเบิดสองลูกนี่แหละ แฮ่ พายกูไป เจอกันพวกเรือโจรสลัด พายแต่สว่างยันมืดเลยเนี่ย มันจะถึง โอ้ยิงกันมันเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยิงกันมาเลย เฮ้ยขอใจเป็นคนในพวก เฮ้ย ระเบิดมาส่งแล้ว รอด้วย รอด้วยดิ เฮ้ย รอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน ลำนี้ละไกลสุดละ โดนแน่ มายิงฮาปูหน่อย ฮ่าฮ่าโดนจนได้เลย ต่อไปก็จุดระเบิดนะ เฮ้ยเจอสิ จุดแล้วก็ไปดิไปดิไปแล้วไปแล้ว เรือโยกเยกไปเลยสิ เฮ้ยขอขึ้นด้วยสิเฮ้ยรอด้วย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยไปด้วยคนไปด้วยคนไปด้วยคนเฮ้ย เฮ้ยไปด้วย เฮ้ย นางเงือกมาพอดีเลย เดี๋ยวกลับขึ้นเรือก่อนกลับขึ้นเรือก่อน มาแล้วจะเอากล่องสมบัติบนเรือมาให้หมด ชิงมาให้หมดเลย เจอกันจนได้สินะ ลำเดียวเองเหรอ เอาแล้วที่เหลือล่ะเอาที่เหลือไปแล้วเหรอ โอ้อะไรเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมาแล้วอุ้ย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 ไม่โดนหรอกเฮ้ยไม่โดนหรอก มาดิยิงมาดิไม่โดนหรอก โซ่ไม่โดนสักนัดเลย จ่องจริง อยากเขายิงบ้างดิ โอ้ยยิงไม่ถึงโอ้ โดนยิงเรือโดนยิงเรือโดนยิง โอ้ยเข้าไปชิดก่อนเข้าไปชิดก่อนโอ้โหเต็มหน้าเลย เฮ้ยไหนโอ้ยยิงไม่ได้อีกแล้วต้องยิงหาปูนก่อน พลาดเฉย อะไรไม่เป็นไร เจอแน่เจอแน่กำลังเทียบข้างมาแล้ว เตรียมพรุนเป็นรูได้เลยพวกเรือผี เอาดิยิงไปดิยิงไปดิยิงดิเอาดิ มาดิ เฮ้ยเรือเราแล่นไวไป เบาหน่อยเบาหน่อย มา <laughs> โอ้ยดิมาดิ นั่นนัดไปดิมาไปดิไปดิ ยิงไปดิโอ้ยพังอะดิพังอะดิยังไปไหนจะไปไหนมานี่มานี่หันมานี่หันหัวเรือมานี่ มานี่ อุ้ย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 กระตายกระตาย เอากระสุนหมด เดี๋ยวนะอ๋อเรามีกระสุนไฟอยู่นี่วะใช้กระสุนไฟยิงดีกว่า ยิงมาดิไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกยิงมาดิยิงมาดิเฮ้ย สำหรับเกม Sea of Thieves ในวันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย